เพชรบูรณ์นะครับเป็นจังหวัดที่อากาศดีเกือบทั้งปีนะครับที่ท่องเที่ยวหลักๆก็จะเป็นเขาค้อภูทับเบิกเงี้ยครับส่วนผมจะเป็นอำเภอทางผ่านนะครับเรามีทัศนียภาพที่สวยอยู่ติดเขาแล้วก็อากาศเย็นเกือบทั้งปีเหมือนกันนะครับ ก็เดิมทีตั้งใจไว้พักผ่อนไว้กินกับเพื่อนสังสรรค์ในครอบครัวอย่างเงี้ยครับ ด้วยความเป็นตัวของเราด้วยครับคำว่าร้านของผมคือการแบ่งปันมากกว่า เราถ่ายทอดจากตัวของเราเป็นหลักเพราะเราไม่ได้ตั้งใจไปดิบประดอยเป็นร้านตั้งใจทำเพื่อตัวเองแล้วคิดว่าคนอื่นก็ต้องชอบเหมือนเราอย่างนี้ครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ครั้งก่อนเราเคยได้ถ่ายทำ บ้านหลังนี้ไปนะครับตอนนั้นก็ กำลังสร้างนะครับตอนนั้นก็ยังสร้างสร้างยังไม่เสร็จแต่ก็ เป็นรูปเป็นร่างมาแล้วแต่คราวนี้เรียบร้อยหมดแล้วครับ ก็เดิมทีตั้งใจไว้พักผ่อนไว้กินกับเพื่อนอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไว้สังสรรค์ในครอบครัวอย่างเงี้ยครับแต่ทีนี้พอเราได้ได้มาทำกิจกรรมตรงนี้บ่อยบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้า เหมือนเพื่อนคนที่รอบข้างเราหรือว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาก็อยากเข้ามาชมเขาอยากมาดูว่าสถานที่แห่งนี้มีมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ เริ่มจากเพื่อนๆก่อนที่เข้ามากินกันแล้วก็ จัดปาร์ตี้กันบ้างอย่างเงี้ยครับแล้วประจวบเหมาะกับลูกชายจะไป เรียนต่อช่วงช่วงปิดเทอมพักพอดี ก็เลยเปิดร้านดูเหมือนทำกิจกรรมในครอบครัวไปด้วยอย่างเงี้ยครับซึ่งเมื่อก่อนเคยเคยเปิดร้านอยู่แล้วก็เลยกลับมาเปิดอีกรอบหนึ่งชื่อว่าร้านบางทีคาเฟ่นะครับ ด้วยความเป็นตัวของเราด้วยครับแล้วก็คำว่าร้านของผมคือการแบ่งปันมากกว่า การแบ่งปันก็คือการเราเอาตัวเรา ที่เราเป็นอยู่แล้วที่เราทำอยู่แล้วแบ่งปันให้คนอื่นโดยการให้คนอื่นเข้ามาเที่ยวชม เข้ามา กินอาหารที่เราที่เราเคยทำไว้อยู่แล้ว ลูกค้าฐานลูกค้าเดิมเราก็มี ครับเราก็เลยก็เลยกลายมาเป็นร้านร้านตรงนี้ เปลี่ยนจาก บ้านที่พักผ่อนเป็นร้านเราถ่ายทอดจากตัวตัวตัวของเราเป็นหลักมันก็เลยออกออกมาได้ดีกว่าเพราะเราไม่ได้ตั้งใจไปดิบประดอยเป็นร้านเราจะตั้งใจทำเพื่อตัวเองแล้วคิดว่าคนอื่นก็ต้องชอบเหมือนเราอย่างนี้ครับลูกค้าก็เลยชอบ ครับ ก็ประจวบเหมาะกับกระแสแคมปิ้งด้วยครับออกมาเป็น ลักษณะของของ feel camping เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศการเป็นแคมปิ้งการเหมือนการมาอยู่เป็นครอบครัวมาทำให้ให้ให้ผ่อนคลายด้วยครับนั่งสบายๆยาวๆอย่างเงี้ยครับ อาหารหรือเครื่องดื่มนี้ครับเราจะเน้นเป็นเน้นเรื่องคุณภาพเป็นหลักแล้วก็ให้เข้ากับบรรยากาศนี่ครับ เพชรบูรณ์นะครับ เป็นจังหวัดที่ที่อากาศดีเกือบทั้งปีนะครับที่ท่องเที่ยวหลักๆก็จะเป็นเขาค้อภูทับเบิกเนี่ยครับส่วนผมจะเป็นอำเภอหนองไผ่เป็นอำเภอทางผ่านนะครับแต่ เรามีทัศนียภาพที่สวยอยู่ติดเขา ครับแล้วก็อากาศเย็นเกือบทั้งปีเหมือนกันนะครับณตอนนี้ก็จะมีเขื่อนลำกงที่อยู่ใกล้ๆนะครับตอนนี้จะมีจุดท่องเที่ยวใหม่คือเขาพวงนะครับอยู่อำเภอบึงสามพันตอนนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ที่ที่คนกำลังเริ่มนิยมนะครับเพราะว่าด้วยอากาศแล้วก็ภูมิประเทศที่ที่เป็นภูเขาสูงนะครับอากาศก็จะดีครับ ก็เส้นนี้จะอยู่เส้นเส้นคู่ขนานเส้นสิบสองนะครับของเราเป็นเส้นสองสองเจ็ดห้านะครับแต่เส้นหลักเป็นเส้นเส้นยี่สิบเอ็ดนะครับก็เข้ามาจากอำเภอประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบกิโลนะครับเข้ามาปุ๊บก็จะเจอบรรยากาศที่น่าหลงไหลนะครับเพราะว่าเหมือนเหมือนเราอยู่อยู่ลึกแต่เข้ามาแล้วประทับใจนะครับ แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นจะเป็นจะเป็นเครื่องดื่มก็จะมีกาแฟชาเขียวอะไรพวกนี้ครับที่เป็นเครื่องดื่มแล้วก็อาหารจะตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มครับ อยากเรียนเชิญนะครับเข้ามาเที่ยวตำบลบ่อไทยนะครับตำบลบ่อไทยก็เป็นตำบลที่มีพื้นที่เยอะนะครับแต่ว่ายังไม่มีใครรู้จักเท่าไหร่นะครับก็เรียนเชิญเข้ามาเที่ยวในตำบลบ่อไทยได้นะครับแล้วก็แวะที่ร้านบางทีคาเฟ่ครับ ถ้าเป็นช่องทางการติดต่อนะครับก็จะมี Facebook นะครับเป็น Facebook Fanpage นะครับชื่อว่าบางทีคาเฟ่ at Home นะครับ ก็จะอยู่ search ดูในใน Facebook ได้เลยนะครับส่วนเบอร์ติดต่อก็เป็น ศูนย์ แปด สาม เก้า ห้า เก้า สี่ แปด สี่ สี่ นะครับก็สามารถติดต่อจองที่นั่งได้มาเข้ามาได้เลยนะครับ